วันนี้เราจะมาเอาพันธุ์จิ้งหรีดหรือเรียกว่าการเอามารองไข่เรามีจิ้งหรีดในคอกที่ว่าเตรียมจะขยายพันธุ์ต่อจิ้งหรีดหนึ่งรุ่นเขาจะสามารถไข่ได้3ครั้งต่อตัวครั้งที่1เราสามารถรองไข่ถ้ามีลูกค้าต้องการไข่เราสามารถที่จะรองเพื่อจำหน่ายลูกค้าส่วนรุ่นที่2เราก็รองไข่ในฟาร์มของเราส่วนไข่ครั้งที่3เราก็ปล่อยไว้ปริมาณสูงสุด5วันคือ5วันเราดูจากขนาดที่ว่าท้องตัวเขาใหญ่ตัวเขาเตรียมที่จะไข่ออกอีกรอบนึงอันนั้นเป็นส่วนที่เราเอาไว้สำหรับลูกค้าที่จะบริโภคตัวจิ้งหรีดของเราตรงนี้เป็นฟาร์มมาตรฐานผ่าน GAP เพื่อเราจะได้แปรรูปส่งออกได้ก็จะมีระบบการหนึ่งคือรั้วรอบนอกป้องกันสัตว์พาหะชนิดใหญ่อย่างเช่นหมูหมากาไก่วัวควายเพื่อป้องกันไม่ให้เขามาใกล้โรงเรือนโรงเพาะเลี้ยงอันนี้ก็เป็นการแมล
ปอก ครับ
งชั้นที่ 1อันนี้ก็คือการปฏิบัติงานของแต่ละวันบุคคลปฏิบัติงานคือคนไหน
อ๋อมุ้งลวด ครับ
ครับก็จะมี record
ครับ
ทุกครั้งเพื่อเป็นสถิติมีปัญหาวันไหนก็เราจะมี record เอาไว้แล้วก็การให้อาหารให้พวกอาหารเสริมอะไรมั่งเราจะมี record ไว้ตรงนี้อายุเขาเต็มที่อยู่ที่35 วันของจิ้งหรีดทองดำทองแดง
ครับ
นี่ พนักงานส่วนตัวครับผม
ครับ อันนี้แพงมากครับทักทายสวัสดีนะครับวันนี้เจ๊นะครับจ้าครับผมวันนี้เจ๊มาให้คำแนะนำสมาชิกนะครับ
<laughs> เพลง ครับผม ครับผม
เจ้าของฟาร์มจิ้งหรีดนะครับวันนี้
เอาวางห่างเลย
ถ้าแก่ครับ ฟาร์มจิ้งหรีดของเราเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าจะลองไข่กันเนี่ย กี่วัน
35 วันครับผมแล้วก็ฟังดูจากอาการของเขา
ครับ
ดูจากการร้องของเขาเหมือนเสียงตรงนี้ครับผม
มันห้องอย่างมันห้องเฮียนเฮียนหรือห้องแบบไหน
<laughs>
<laughs> ร้องแบบไหนถ้าแก่ ร้องแบบเฮียนเฮียน
ดูจากตัวเมียที่มันท้องเต็มที่แล้วตัวผู้ที่
กระดิ้วกระดาวใช่ไหมเท่าแก่อุ้ยน่าสะอ่อนนะครับตัวเย็นวันนี้ผมมาตอนเย็นนะประมาณ6 โมงเพราะอะไร
ครับผม ครับผม ครับ ครับเพราะ เขาเป็นสัตว์กลางคืน จิ้งหรีดเป็นสัตว์กลางคืนเขาหากินกลางคืนแต่เรา
ครับ
เนื่องด้วยเราทำให้เขาเป็นสัตว์ที่เป็นเศรษฐกิจเป็นสัตว์ที่เรามา บังคับเขาให้เขา กินทั้งวันทั้งคืน
ครับ
เพราะว่าเร่งการเติบโตของเขาฉะนั้นเราต้องการผลผลิตที่เร็วเราต้องให้อาหารมันทั้งวันทั้งคืนครับผม
ครับแล้วเท่าแก่แล้วกี่วันเราจะลองไว้อย่างเงี้ยลองไว้บนถาดให้เขาไข่
โดยปกติแล้ว6 ชั่วโมงครับผม
ครับ
6 ชั่วโมง
แล้วไข่เขาอยู่ในนี้ได้กี่วันถึงจะเขาเรียกว่าเบาะเนาะเบาะภาษาอีสานเนาะ
7 ถึง 10 วันโดยอากาศปกติครับผม
เกิด ครับถ้าเราอบก็จะเร็วขึ้นเอาไหม
อุณหภูมิเขาจะอยู่ประมาณนี้แหละครับอุณหภูมิคงที่เขาอยู่ที่32 องศาไม่มีออเดอร์ในการสั่งไข่แล้วก็เอาแค่พันธุ์ของเราในฟาร์มของเราเอง
ครับ
แต่ถ้าเรามีออเดอร์ คือมีออเดอร์อยู่แล้วเราก็ลอง2 ครั้ง
ครับ
ลอง2 ครั้ง
อ๋อ
รอรอบอีก ประมาณ3 ถึง 5 วันเราก็ดูจาก ตัวเขาว่าเขาตัวเขาจะท้องแก่เรียกว่าคนท้องแก่เหมือนกับคนท้อง8 เดือนก็จะเป่งออกมานะครับ
แสดงว่าลองได้สองครั้งอยู่ในกล่องนึง
ลองได้2 ครั้ง
ครับ
ลองได้2 ครั้งเพื่อ ครั้งที่2เนี่ยเราเอาไว้พันธุ์ของเราเอง แล้วก็ครั้งที่3เนี่ย เขาก็จะ ไข่อีกครั้งแต่เราก็จะ ไม่เอาไข่เพราะว่าหนึ่งถ้าเราเอาไข่ออกมาปุ๊บเขาจะเป็นตัวรีบจะเป็นตัวเหมือนคล้ายๆตัวผู้ทั้งหมดลูกค้าก็จะไม่มันไม่อร่อยครับผม
จะไม่มัน